ยังจำได้ไหมครับว่า ตอนที่แอดทำคลิป Pinhead และบอกว่าเรื่องราวของมันได้จบลง ในนิยาย Scarlet Gospel จริงๆแล้วเรื่องราวมันไม่ได้จบลงครับ เพราะเขายังเขียนนิยายตามมาอีกหลายเล่ม และเล่มที่ Clive Barker ยังคงมีส่วนในการร่วมช่วยเขียนและออกไอเดีย ก็คือเล่ม Hellraiser The Toll ซึ่งเป็นเรื่องราว prequel ที่พูดถึงวีรกรรมของ Pinhead ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์ใน Scarlet Gospel เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นด้วยการกล่าวถึงอาณานิคมนักโทษที่มีเรือนจำหลักเรียกว่า Big House ซึ่งดูโออาอลังการ แต่แท้จริงแล้วมันเป็นเพียงภาพลวงตา โดยมีชั้นล่างที่ก่อสร้างด้วยไม้เก่าที่นำมาจากแผ่นดินใหญ่ เพื่อสร้างภาพลวงตาของความแข็งแกร่ง เกาะแห่งนี้เนี่ยเคยถูกตั้งชื่อไว้สองครั้ง ครั้งแรกโดยมิชชันนารีที่หนีตายมาจากโรคเรื้อน และความวายป่วงของแผ่นดินใหญ่ พวกเขาตั้งชื่อเกาะแห่งนี้ว่า Salvation Island ไม่กี่ปีต่อมาเกาะนี้ก็ถูกทิ้งร้างอีกครั้งครับ ประมาณช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า รัฐบาลฝรั่งเศสได้เลือกเกาะนี้เป็นที่คุมขังนักโทษที่ไร้ทางเยียวยา แล้วเปลี่ยนชื่อเกาะใหม่เป็นกุยอานา พอถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง รัฐบาลภายใต้จักรพรรดินโปเลียนที่สามก็เกิดไอเดียบรรเจิด อยากสร้างอาณานิคมเอาไว้คุมขังและลงโทษพวกนักโทษโดยเฉพาะ ก็เลือกเกาะนี้มาครับแล้วก็สร้างอาณานิคมนั้น ใครก็ตามที่ไปเยือนที่นั่นเนี่ยต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเกาะนี้คือนรกครับเวอร์ชั่นมินิดีๆนี่เอง มันจะถูกขนานนามว่า Île du Diable หรือ Devil's Island เกาะแห่งปีศาจ ข่าวความโหดร้ายทารุณต่างๆที่เกิดขึ้นในอาณานิคมนี้ได้หลุดรอดออกไปยังภายนอก แม้รัฐบาลฝรั่งเศสจะพยายามปกปิดความโหดร้ายนี้เอาไว้อย่างสุดความสามารถแล้วก็ตาม นานาชาติต่างก็ประณามและเรียกร้องให้ฝรั่งเศสทำตัวเป็นประเทศศิวิไลซ์เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาสักที ซึ่งก็เหมือนรัฐบาลฝรั่งเศสจะยอมทำตามเสียงเรียกร้องนั้นบ้างครับ เพราะนักโทษที่ยังมีชีวิตอยู่กลุ่มสุดท้ายได้ถูกปล่อยตัวออกจากเกาะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม หลังจากปิดเกาะได้ไม่นาน เกาะปีศาจก็กลายเป็น destination แห่งใหม่สำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องสยดสยอง รัฐบาลฝรั่งเศสที่เห็นโอกาสในการสร้างเม็ดเงิน จึงได้ให้ความช่วยเหลือในการฟื้นฟูเกาะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวมันซะเลย ห้องขังแคบๆไม่มีอากาศถ่ายเทที่เคยใช้เป็นที่คุมขังนักโทษมาหลายต่อหลายปี ถูกทำความสะอาดครั้งใหญ่ เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่ชอบความตื่นเต้นมาโดนลองขังในนั้นดู แต่ก็มีอยู่หลายคนล่ะครับที่อยู่ได้แค่นาทีหรือนาทีครึ่ง ก็ต้องเผ่นออกจากห้องแทบไม่ทัน เพราะบรรยากาศสยองที่อบอวลไปทั่วเรือนจำ แล้วนิยายก็ตัดกลับมาที่ตัวละครที่เคยมีบทบาทในนิยายภาคแรกครับ Hellbound Heart นั่นก็คือ Kirsty Cotton ซึ่งได้เปลี่ยนชื่อแซ่เป็นคริสติน่าฟิดันซาเพื่อหลบหนีการตามล่าของเหล่าซีโนไบต์ที่ไล่ล่าเธอมาจนถึงกรุงปารีส ตอนนี้เคิร์สตี้เนี่ยมีหนังสือเดินทางปลอมเป็นสิบฉบับและก็ safe house อยู่ทั่วโลก ทว่าแม้จะทำถึงขนาดนี้แล้วเธอก็ยังไม่เชื่อว่าตัวเองปลอดภัย เธอมักจะตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความหวาดกลัว เสียงทุ้มต่ำของชายที่มีตะปูอยู่เต็มใบหน้ายังคงกึกก้องอยู่ในหูของเธอ เธอรอดพ้นจากเงื้อมือของเขาและเหล่าสาวกมาได้ถึงสองครั้งสองครา แต่เธอก็รู้ด้วยว่าถ้าเกิดพวกมันต้องการตัวเธอจริงๆมันจะจับตัวเธอเมื่อไหร่ก็ได้ เคิร์สตี้ได้รับจดหมายฉบับหนึ่งที่ส่งมาจากดรโจเซฟแลนซิง ศาสตราจารย์ด้านเทววิทยาจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในแถบมิดเวสต์ แลนซิงเริ่มต้นจดหมายด้วยการเตือนเธอว่าให้เผาจดหมายนี้ทันทีหลังอ่านจบ และจดหมายฉบับนี้ก็ทำให้เธอนึกถึงสมัยเด็กเมื่อครั้งที่เธอเขียนจดหมายถึงพระเจ้า แลนซิงยืนยันว่าความลับของเธอไม่รั่วไหลแน่นอน และเขาได้ทำลายเอกสารทั้งหมดที่มหาวิทยาลัยทิ้งไปหมดแล้ว ท่านยังเตือนเธอว่ามีคนกำลังแกะรอยจดหมายของเขา ซึ่งหมายความว่าพวกมันรู้ว่าเธออยู่ที่ไหน แลนซิงถามถึงช่วงชีวิตสุดท้ายของฟิลิปเลอมาชอง ช่างฝีมือผู้สร้างกล่องปริศนา Lament Configurations ซึ่งมีทั้งเสียงดนตรี และก็เป็นประตูสู่ดินแดนปีศาจที่เรียกว่าเวส ซึ่งเป็นเขาวงกตของซีโนไบต์ในนรกด้วย แลนซิงเตือนเธอว่านอกจากกล่อง Lament Configuration แล้ว ยังมีวิธีอื่นที่ปีศาจจะสามารถข้ามธรณีประตูมายังโลกได้อีก และวิธีนั้นก็กำลังจะถูกใช้ในเร็วๆนี้ โลกกำลังจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เว้นแต่ว่าเคิร์สตี้เนี่ยจะเต็มใจให้ความช่วยเหลือ หลังจากอ่านจบเธอก็ตัดสินใจโทรไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่ทิ้งไว้ในจดหมาย แต่ไม่มีใครรับครับ ต้องเข้าสู่ระบบฝากข้อความเสียง เธอวางสายด้วยความกังวลกระวายใจ หนึ่งสัปดาห์ต่อมาเธอก็กลับไปแถวๆบ้านเก่าอีกครั้ง แต่บ้านหลังนั้นได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือไว้แค่ที่โล่งๆครับ แล้วก็รอยแตกของพื้นดิน ระหว่างที่เธอเดินออกมา เธอก็เห็นร่างผอมเพรียวหัวโล้นสีดำๆกำลังวิ่งมาหาเธอพร้อมกับพึมพำบทสวดอะไรสักอย่าง แต่พอกางหูฟังดีๆ มันก็ไม่ใช่บทสวดอะไรหรอกครับ แต่เป็นคำหยาบล้วนๆ และทุกครั้งที่คนคนนั้นพูดคำนี้ออกมา สายฟ้าก็จะพุ่งออกจากปาก แล้วก็ส่องสว่างไปทั่วร่างผอมบาง เคิร์สตี้เจอแบบนี้ก็ stun อยู่กับที่ไปแป๊บหนึ่ง ร่างดำๆนั้นก็หยุดลงทันทีด้วยความกลัว อารมณ์แบบประมาณหืมไม่ตกใจหน่อยเหรอ แสงสุดท้ายของวันเผยให้เห็นใบหน้าที่มีความเศร้า เคิร์สตี้ที่ตั้งสติได้แล้วก็เดินจากไป โดยคิดว่าเขาเป็นภูตผีปีศาจที่ถูกจำกัดอาณาเขต พอมาถึงห้องพักเธอก็โทรหาแลนซิงอีกครั้ง คราวนี้มีชายคนหนึ่งรับสาย และบอกว่านี่คือสำนักงานของดรโจแลนซิง เคิร์สตี้บอกว่าเธอได้รับจดหมาย และกำลังจะออกไปหาในอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า ต่อมาเธอก็โทรไปหาแลนซิงอีกครั้ง ตอนแรกสายเหมือนจะถูกโอนไปที่ระบบฝากข้อความอีก แต่แล้วแลนซิงก็รับสายครับ เขาบอกว่ารู้แล้วว่าพินเฮดอยู่ที่ไหน และเขาต้องการให้เคิร์สตี้ช่วยจัดการด้วย ถ้าเธอไม่ช่วย โลกก็จะถึงกาลอวสาน เคิร์สตี้พิจารณาก่อนที่จะตัดสินใจตอบตกลง แลนซิงบอกว่าตอนนี้เนี่ยพินเฮดอยู่ที่เกาะปีศาจ ภารกิจที่เธอต้องทำก็คือดึงความสนใจจากพินเฮดให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะเคิร์สตี้เนี่ยเป็นบุคคลที่มีความสำคัญต่อเขา เธอจึงใช้เวลาเกือบ สี่สิบ ชั่วโมง เดินทางจากลอนดอนไปยังเกาะปีศาจ และไปถึงในช่วงบ่ายแก่ๆของวันอาทิตย์ ก่อนจะพบกับมาดามเรมเบิร์ต หญิงชราเจ้าของโรงแรมแห่งเดียวที่อยู่บนเกาะปีศาจ มาดามแกก็พูดถึงสามีของเธอครับ ที่ชื่อว่าคลอดที่ถูกฝังอยู่ที่นั่น และก็กล่าวว่าที่ดินของเธอเนี่ยอยู่ห่างจากป่าในระยะเพียง ยี่สิบ หลาเท่านั้น เธอรู้เรื่องถนนโลโดวิโก เธอรู้เรื่องที่เคิร์สตี้เคยเผชิญมา และก็เรียกเคิร์สตี้ว่าเป็นผู้ท้าทายกฎของนรก เคิร์สตี้เดินเข้าไปในบ้าน และก็พบกับวอเตอร์ ชายร่างเล็กผู้ซ่อนความลับไว้ใต้ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแผลเป็น ขณะที่มองไปที่หน้าต่าง เคิร์สตี้ก็มองเห็นมาดามแรมเบิร์ตเดินช้าๆไปยังแนวป่า แล้วก็หายวับไปเลย ก่อนจะหันมาเห็นภาพวาดขนาดใหญ่หลังโต๊ะทำงานของมาดาม ซึ่งเป็นผลงานของคลอสสามีของเธอ แต่เป็นภาพของบ้านทรงอเมริกันยุคล่าอาณานิคม ที่มีเสาสีทองและสีดำหกต้น ยิ่งมองก็เหมือนเอะใจครับว่าเอ๊ะมันเหมือนอะไรกับที่เคยเห็นมาก่อน จนเธอคิดออกว่ามันคือสัญลักษณ์ที่อยู่บนกล่อง Lament Configuration ก็เลยรู้ได้ทันทีครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยคือประตูที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับ The Waste เมื่อความจริงเปิดเผย วอลตันผู้ถูกพินเฮดครอบงำก็เผยท่าแท้ เขาเล็งปืนใส่เธอ แต่เคิร์สตี้ก็เหวี่ยงค้อนไปที่เขา วอเตอร์เหนี่ยวไกปืนใส่เธอ แต่เคราะห์ดีที่กระสุนด้าน ค้อนในมือเคิร์สตี้จึงบดเข้าไปที่ศีรษะของวอเตอร์อย่างจัง จนเขาล้มลงกับพื้น ตีตั๋วไปนรกทันทีครับ เคิร์สตี้ลองหยิบปืนรุ่นเก่าที่เก็บมาจากมือของวอเตอร์มายิง แต่มันก็ไม่ลั่นอีกครับ เธอจึงหยิบค้อนเปื้อนเลือดแล้วก็เดินเข้าไปในป่า ระหว่างทางก็พบกับเสื้อผ้าของมาดามแลมเบิร์ตทีละชิ้น พอพ้นจากเขตป่าก็ไปเจอกับซากเรือนจำเก่าๆ ที่นั่นเธอได้พบกับมาดามแลมเบิร์ตครับ หรือถ้าจะพูดให้ถูกก็คืออดีตมาดามแลมเบิร์ตที่กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ไปแล้ว พอผ่านมาได้เนี่ยเธอก็เข้าไปในเรือนจำจนไปถึงชั้นใต้ดิน และพบกับประตูหินขนาดใหญ่สองบาน ซึ่งเธอรู้ทันทีว่านั่นคือทางนำไปสู่นรก ขณะที่เธอกำลังจะดึงคันโยกเพื่อเปิดประตู พินเฮดหรืออีกฉายาหนึ่งก็คือ The Cold Man ก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อคุยกับเธอ แป๊บเดียวครับ ก่อนที่จะให้เธอดึงคันโยกเพื่อเปิดประตู เข้าสู่ดินแดน The Waste นรกร้างที่เต็มไปด้วยโคลนเหนียวเหนอะหนะ เคิร์สตี้เห็นฝูงชนจำนวนมหาศาลรวมตัวกันรอบๆบ่อน้ำหินโบราณ ที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬาร พินเฮดบอกว่าเขากำลังรวบรวมเวทมนต์และต้องการให้เคิร์สตี้มาเป็นพยานให้กับเขา พินเฮดบอกว่าเขาได้หว่านเมล็ดพันธุ์ของเขาไว้ที่โลกมนุษย์แล้ว และเมล็ดพันธุ์นั้น หรือที่ต้องเรียกว่าเธอ ก็อยู่ปะปนกับผู้คนในโลกของเคิร์สตี้ เขาต้องการให้เคิร์สตี้ยอมรับที่จะเป็นพยานการพิชิตสวรรค์และนรก และพอเคิร์สตี้ปฏิเสธที่จะทำตามที่มันบอก พินเฮดก็ซัดเธออย่างแรง จนเธอล้มลงกับดิน ในขณะที่มันกำลังเฝ้ามองดูฝูงชน เคิร์สตี้ก็มองเห็นค้อนที่เธอถือมาอยู่ใกล้แค่เอื้อม เธอรวบรวมความกล้าก่อนที่จะตะโกนเรียกชื่อที่มันเกลียดที่สุดออกไปว่า ไอหัวตะปู พอได้ยินคำนั้น พินเฮดก็ trigger ทันทีครับ เธอชักค้อนที่ซ่อนไว้ฟาดเข้าที่หน้าของเจ้าปีศาจ ตะปูถูกเกี่ยวแล้วก็บิดออก ทำให้ลำแสงสีน้ำเงินอันเจิดจ้าพุ่งออกมาจากบาดแผลบนใบหน้าของมัน พินเฮดกรีดร้องด้วยความโกรธ เคิร์สตี้ถูกเหวี่ยงกลับไปในโคลน ในเสี้ยววินาทีนั้น เธอก็เห็นภาพแฟรงค์คอตตอนที่เคยทำร้ายเธอ และพอหันมาเห็นว่าตัวเองยังถือค้อนอยู่ เธอก็เหวี่ยงมันออกไปอีกครั้ง ซัดเข้าใบหน้าพินเฮดจนตะปูกระเด็นออกมาอีก และลำแสงเจิดจ้านั้นก็พุ่งออกมาจากบาดแผลใหม่ พินเฮดปล่อยเธอและก้าวถอยหลังไปเพื่อป้องกันไม่ให้แสงไหลออกมา ก่อนจะนิ่งงันไป และปล่อยให้เคิร์สตี้เดินจากไปพร้อมกับตะปูของเขา เคิร์สตี้ก็สงสัยว่าเธอรอดมาได้อย่างไรอีกครั้ง เธอออกจากห้องขังมาในช่วงเช้า และพบว่าประตูที่นำไปสู่แดนรกร้าง ได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง มันถูกปิดผนึกและไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป เธอเดินกลับไปยังโรงแรม ซึ่งตอนนี้ดูบิดเบี้ยวและกำลังจะจมลงสู่พื้นดิน ก่อนที่จะเบนเข็มไปที่ท่าเรือ และเรือใหญ่ที่เธอว่าจ้างให้รออยู่ ก็ส่งเรือบดสีดำลำเล็กมารับเธอ เธอนั่งเรือออกไปจากเกาะพร้อมกับค้อนเปื้อนเลือด ก่อนจะโทรศัพท์ไปหาแลนซิง แต่เบอร์นั้นมันไม่ใช่เบอร์ของแลนซิงอีกต่อไปแล้วครับ แต่เป็นร้านร้านหนึ่งในนิวยอร์ก เคิร์สตี้ก็งงสิครับ จึงเริ่มติดตามข่าวสาร จนรู้เรื่องราวการสังหารหมู่นักเวทผู้ทรงอำนาจที่สุดในโลกของพินเฮด มีรายงานว่าพบประตูสู่โลกอื่นในนิวยอร์ก และปีศาจไร้หน้าเดินตามถนนที่ว่างเปล่า นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่า The Waste และทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับมันได้หายไปในชั่วข้ามคืน ไม่มีปีศาจมาปรากฏตัวอีก เมื่อมีการเปิดประตูสู่ความว่างเปล่า และมีข่าวลือว่าลูซิเฟอร์เองก็ละทิ้งหน้าที่และกำลังเดินอยู่บนโลก ชื่อของแฮร์รี่ดามอร์นักสืบแห่งนิวยอร์กปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถ้ายังจำได้นะครับแฮร์รี่นี่ก็เป็นพยานอีกคนหนึ่งที่พินเฮดกล่าวถึง หลายเดือนต่อมาเคิร์สตี้ยังคงกังวลเกี่ยวกับงานอันยิ่งใหญ่ของเธอ เธอหมกมุ่นอยู่กับคำพูดของพินเฮดที่ว่าเขาได้หว่านเมล็ดพันธุ์ของเขาเอาไว้บนโลก และเธอคนนั้นก็อยู่ในโลกนี้ เธอก็แอบตามสืบครับ จนเจอเรื่องราวเกี่ยวกับการฆาตกรรมอาจารย์มหาวิทยาลัยสี่คนซึ่งเป็นนักเวท เรื่องนี้เกิดขึ้นไม่นานก่อนที่เธอจะไปเยือนเกาะปีศาจ พวกเขาโดนทำร้ายอย่างทารุณ รายงานระบุว่ามีบุคคลอื่นอีกสามคน รวมถึงทารกคนหนึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุ แต่พวกเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เคิร์สตี้เตรียมพร้อมที่จะพบกับ Death's Daughter หรือลูกสาวแห่งความตาย และเธอก็ตระหนักดีว่าไม่ว่าจะหนีไปที่ใด ความทรงจำ ความรู้ และความสูญเสียที่ได้เผชิญในนรก ก็จะติดตามหลอกหลอนเธอไปตลอด เมื่อเธอมองไปที่ตะปูที่ถอนมาจากหน้าของพินเฮดที่วางอยู่ในโถแก้วข้างเตียง เธอก็เข้าใจความจริงอันโหดร้าย ต่อให้นรกไม่มีอยู่จริง มนุษย์ก็จะสร้างมันขึ้นมาเอง